บรรยากาศลงแหจับปลาครับ บ้านชะโดนะครับ ตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพรครับ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้ ไปครับ บ่หารครับ บัตร 800 ครับพี่น้อง เอาครับ แหแรกครับ ลงน้ำแล้วครับ เอา ลุ้น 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 แหแรก แหแรก แหแรกครับ ลงน้ำไปแล้ว เอา ลุ้น ลุ้น โอ้ย อิหยังนั่น อิหยังนั่น ระเบิดบ่ ระเบิดลง อยู่บ่ล่ะแห เออ พี่น้อง ว่างหันคือบึ้มใหญ่แท้ อยู่บ่ล่ะอ้าย เอากระโห้ครับ นี่กระโห้ขึ้นใกล้ๆ นี่ครับ กระโห้ เออ พุ่น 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 เอา ขึ้นแล้วครับ โอ้ย ปลาครับ นี่ใส่งาม พุ่นก็ขึ้น ว่างหัน ว่างหันแพนั่น ว่าแม่นอิหยังหมู่นั่น ระเบิดนิวเคลียร์ลง อ่ะครับ รอลุ้นครับ รอลุ้น
โอ้ย หล่นน้ำเลย
ลุ้น ลุ้นสองแพนะครับ เปิด
โอ้
ง่อยมันได้เพราะตัวมา ที่ก็มาทำงาน โอ้โห ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ้ เนี่ย สองตัวเลย
เผ็ดแท้ เผ็ดแท้ ขึ้นข้างๆ เรานี่ ขึ้นข้างๆ เรา เอา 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 เร็วๆ เร็วๆ ซัด
แหม สู่คนอยู่เลย สู่คนอยู่เลย แล้วยังเสียเดาไป สู่คนอยู่เลย
กระโห้ กระโห้ครับ โอ้ เบิ่งแพนะครับ แพนี่น้ำก็จะเดือดไหมยังอ่ะ โอ้ หางแรกขึ้นแล้วครับ ตัวที่สองกระโห้ครับ โอ้ ข้างล่างอีก ข้างล่างอีก ข้างล่างบึกครับ มีอีกบ่ มีอีกบ่ แพไก่ครับ แพไก่นี่ขึ้นมาละหนึ่ง
แล้วน่าเสียวลงมันหันแหดังไง
ปลานิล ปลานิล
แหตะโดนถือตะโดนล่ะ
ขาด
ขาด
โอ้ย ได้ปลาบึกตัวหนึ่ง
แพนั่นสามครับ
ผู้ใหญ่ท่านได้เบิดอยู่
เอาโชว์เถอะผู้ใหญ่บ้าน ได้ลูกตัวหนึ่งขึ้นไปแล้ว
เอาขึ้นมาเนี่ยเว้ย
ความหวังของหมู่บ้านว่าเราหาวอีหยังกัน เราหาวคือใจเย็นเนี่ย
นั่นน่ะตัวผู้ใหญ่นั่นสามตัว
เอา
อ้าว แหขาดแท้มัน
แพเราบ่แม่นออกใหม่ๆเลยบ่แพนี่ กำลังดาวมาบ่ปะ เอา
คนนี้ก็หมานกันนะ
ของเราจะได้ เราคือใจเย็นเนี่ย โอ้ย ถ้าผุนก็งัดครับ ถ้าผุนงัด ผุน ทางไกลผุนครับ โอ้ เราเอาแต่ปลานิลเด้อนั่น
ตัวใหญ่ตัวแซ่บ
เรามักปลานิลบ่
พูดนะ เติ้นขึ้นอยู่ทางหลังพูด บ่สิไปอยู่ สอนเบิ่งแหอยู่
ปลาใหญ่ก็เป็น
เดี๋ยวว่ามันหอมกันพอดี โอ้น่ะ
ห้วย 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 เตรียมบั้งแล้วจ้ะนั่น
บ่ทัน บ่ทัน ไปทางพุ้น เอาแพ้วะ
พอดี พอดี
โอ้ย คนนั้นได้แล้วตัวหนึ่งอะ
เป็นหยังล่ะ แพเขียวครับ คือเดือดแฮงครับ
บอกกินหลายๆ คน ตายเป็นหาบของเดียว
โอ้ รอบนี้ไม่ รอบนี้ไม่ได้
เส้นข้างหลังเส้น
วุ้น บวยคนนั้นได้ขึ้นมานั่น
กระโฮครับ กระโฮใหญ่วะน่ะ
ใหญ่ครับ
ปาด กระโฮครับ
โอ้ มันเป็น
โอ้ โอ้
รถได้คือตกน้ำเลยครับ
เอ๊ะ ปลาลากตก
โอ้ เต็มแหเลย เมื่อมันตกน้ำเลยเนี่ย
ลากคนตกน้ำเลย
โอ้
เขามันคือเขาอะ ว้า เป็นพักหาแล้ว
สองแล้ว สอง
นี่มันตาย บอกกันไง
โอ้ เขาได้สองคือสาม
ได้สอง
ที่หาโผล่
โอ้ ป้อมหลุด ป้อมหลุด
ป๊าด กด เอา
ไปเอาให้นี่ไว้ในเดี๋ยวพวก
โอ้ แพ้กันหน่อยโพด โอ้ ตก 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 ตก
ของกันเนี่ย ปล่อยของกัน
อุ้ย
โดนเลย โดนเลย
ดิต้นถึงเงียงมันเลย
แฟนๆ ยังจำได้บ่ ผู้บ่าวจาก รดท. เลิงนกทา เมืองยโสธร บ่เคยลืมดอก หัวใจยิงออก รถล่องทางจร ผ่านลุ่มลุ่มดอนดอน มาเป็นบทแคน
ถืกหลายนี่ ถืกหลายนี่นี่
กลับมาส่งเสียงเพลงลำ
โอ้ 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 หนึ่งแล้ว
บัตรจักบาท
800 ค่ะ
เดี๋ยว
หนึ่งแล้ว สอง สอง โอ้ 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 แพหน่อย แพหน่อย โอ้ ได้สอง
เอาขึ้นมาเสียงบ้านมัน ผมก็อยากรู้กันว่าอีกสองตัวก็
แค่เราหน่อยโพดเลย
เอา อย่าว่าบ่ถืก โอ้ ถืกอยู่ โอ้ โอ้ จับหางมาเลยเดี๋ยวนี้
ยาจ้านั่นมันล่ะ
อันอยู่ในกระสังก็อ้าปากอยู่